มีเมียเป็นภาระใหญ่นะ
เออ
มันใช่ง่ายๆนะ เลี้ยงเมียคนหนึ่งนี่เหมือนเลี้ยงแม่สิบคนนะ
ไม่เชื่อไปถามไอ้ไหนดูนะ
นะก็จะกล่าวละถึงละบุญละคุณละ ของเมีย ผู้เป็น ที่รักยิ่งอันประเสริฐหนักหนา ถ้าก่อนนี้ ละฉันละไม่เอามา ถือว่าเป็นบุญใหญ่ เพราะเอามา ได้ไม่นานละเท่าไร ต้องหาให้ละกินเช้ากินสายละบ่ายละเย็น นี่เมียหรือหมา ต้องหาให้กิน ทุกวัน จะนอน จะฝันก็เมียนั้นมาเสนอหน้ารอ อีห่าเอ๋ย กูจะหลับจะไหล มึงทำกูได้ เอามือ มาคว้า แทนที่กูจะได้นอน ก็ไม่พักไม่ผ่อนนะอีกแล้วนะอีห่า มึงรู้ไหมกู นั้น ทำงานมา เหนื่อยหนักหนา อีห่าตึกยากเอ้ย